หวังว่ารอบนี้คงไม่มีโทรศัพท์เข้านะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านสเต็กคุณชายที่ซอยเนินพระบาทนะคะ ปากซอยเนินพระบาทก็ไม่ปากซอยนะ เข้ามาประมาณ100 เมตรได้ ประมาณนั้นนะคะ ถ้าเข้ามาก็จะเห็นป้ายร้านสเต็กคุณชายนะคะ สังเกตได้ง่าย ๆเลยนะคะ ก็เป็นร้านชิลๆเบาๆเนาะ ไม่ใหญ่มากแต่ว่าก็ ดูแบบมีสไตล์นะคะน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบวัย teen อะไรอย่างเงี้ย นะคะเราก็มากันก็มีแม็กกี้โอชิพุโตะนะคะ แล้วก
สวัสดี
็ นันรักสุภัสราบุริพเกศรนะคะ
ไม่ใช่ไปแล้วเลย
แซนดี้เอซีแซนะคะ
ก็ยังคงม้วนเหมือนเดิม
ฉันยังง่วงอยู่เหมือนเดิมนะคะ ช่วงรีบนะคะ หิวมากแล้วก็หิวกันนะคะน้องบอลลูนนะคะ
มันรู้
แล้วก็น้องเอมมี่เนี่ยครับนะคะ ของเราอยู่ สาวๆอากาซ่าทั้งนั้นเลยมานั่งทานกันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปุ้ยค่ะ
สั่งอะไรใส่สั่งอะไรมากินคะ
วันนี้เราสั่ง
ใส่อะไรมากิน
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไร
สลัดอะไร
สลัดทูน่า
สลัดทูน่านี้ก็
แล้วอันนี้ เป็น
สลัดไส้กรอกแต่ว่า
สลัดไส้กรอกนะคะแม็กกี้สั่งสลัดไส้กรอกมา แต่ว่ากินสลัดทูน่าของดิฉันหมดแล้วนะคะ กับ อันนี้
สลัดผัก
คือ อะไรคะ
สเต็กหมูดั้งเดิม
สเต็กหมูดั้งเดิมค่ะ มีแบบดั้งเดิมมีแบบว่า
เป็นหมูสเต็กที่เนื้อนุ่มแล้วก็ เป็นน้ำอันนี้น้ำสเต็กสูตรดั้งเดิมของเขา
นะคะ มีหลาย ๆ อย่างนะคะ เข้ามาลองชิมลองกินกันนะคะว่า
แล้วก็ไส้กรอกแบ๊วๆนะคะ
ถ้าใครยังไม่เคยมาก็มาเป็นร้านนั่งชิลๆนะคะ เรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ สไตล์แบบว่า วัยรุ่นนะคะ เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยชวนเพื่อนๆมาทานด้วยกันสนุกสนานเฮฮานะคะ ในร้านเป็นกันเองนะคะ สเต็กอะไร
สเต็กไก่ค่ะ
สเต็กไก่เหรอคะ
พนักงานค่ะ
ส่วนดิฉันทานสเต็กเนื้อนะคะ ทุกคนไม่กินเนื้อแต่ดิฉันกินฉันกินหมดทุกอย่างค่ะที่เป็นของกินนะคะ สำหรับวันนี้ที่เราเหน็ดเหนื่อยกันมาจากการ อบรมดับเพลิงนะคะ เราก็มาทานอะไรที่มัน grill กันต่อแบบว่า
เหนื่อยมากค่ะง่วงนอนสุดๆง่วงมาก
นะคะ ทุกคนง่วงนอนแบบว่าวันนี้ทุกคนแบบ โชว์กันแบบเอื่อยมากง่วงนอนมากนะคะ
เป็นลมอยู่แล้ว จะบอกว่าจะเป็นลม
ฉะนั้น วันนี้เราก็ขอแนะนำร้านนี้นะคะสเต็กคุณชายนะคะ มาทานกันได้นะคะ ซอยเนินพระบาทนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย